โอลิโตนี่ก็โอ้โห การันตีนะครับความฟิต
ผู้รักษาประตูนี่ อาจารย์โต้นะครับ กองกลางหมายเลขเจ็ดครับ เอกชัยนันทจักรครับตอนนี้ หมายเลขสิบเก้าถ้าดูไม่ผิดนะครับนี่สทวิทย์นะครับ เกมเริ่มครับ
ทักทายก่อนครับบอยลิโต
ออกมาซ้ายมาครับโอ้ไม่ใช่ โอ้
เข้ามาที่หนึ่งของซ้ายนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
ช่วงเช้าครับน้องโอก็เอาชนะ มานะครับ ตัดภาพมาในสนามครับ ตอนนี้น้องโอเป็นสำรองนะครับโอ้ไม่ใช่ผิดสนามเมื่อเช้าไปดูมวยวันมานะครับ
ส่วนสนามหนึ่งก็ แม่สายวอริเออร์ หยอดมาติดครับ แทงไปลูกนี้ไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่ แม่สายวอริเออร์ หยอดมา ทำอะไรไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่เคหางไม่จันทร์ ประตูยืนอยู่ เปลี่ยนมาด้านซ้ายครับ ต่อบอลกันไปมาครับหาจังหวะ เปลี่ยนมาด้านซ้ายโอ้โหลูกนี้ โอ้โหแต่มันข้ามออกไปครับ